สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์ C++ ในวิดีโอนี้เราจะมาสร้างโปรแกรมนี้กันนะครับ โปรแกรมนี้ก็คือเป็นโปรแกรม Hack Password น่าสนใจใช่ไหมครับ ตัวนี้บอกว่า trying password for สมมติว่าผมเป็น UTY ดอลลาร์แล้วก็อะไรก็ไม่รู้ <laughs> แบบนี้ครับ แล้วผมไม่ใช่กดเข้าไป ก็บอกว่า how speed do you want จะใช้เวลาในการแฮกเท่าไหร่ สมมติว่าเป็น 0.5 ต่อตัวอักษรแบบนี้ครับ ผมจะกด enter มันก็จะใช้เวลา0ตึ๊ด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 นะครับ คุณอาจจะไม่ได้ยินเสียงปี๊บนะครับ แต่ว่าที่นี่บอกว่าboy hacking is not good ครับผม hacking is ไม่ดีจริง ๆ นะครับ <laughs> เรามาดูนะว่าโปรแกรมนี้สร้างยังไงแล้วก็ทำงานยังไง ไอ้สองตัวนี้ง่าย ๆนะครับ ไม่ยากก็แค่ปริ้นออกมาแล้วก็เล่ามา แต่มันยากก็คือตรงนี้แหละครับว่าจะให้แต่ละตัวนี้ปริ้นโดยใช้เวลาห่าง 0.5 ได้ยังไงแบบนี้นะครับ ผมก็จะกด enter ออกก่อน อย่างสมมติว่าผมรันโปรแกรมนี้อีกครั้งหนึ่งนี่นะครับ แล้วก็ในที่นี้ก็จะมีtrying password for สมมติว่าเป็นMHA แค่นี้นะครับ แล้วผมก็จะแต่ละครั้งใช้เวลา 1 วินาทีแบบนี้ผมจะกด enter ดู 1 2 3 เห็นไหมครับ มันใช้เวลา 3 วินาทีในการแฮ็กเอาละครับ เรามาดูว่าโปรแกรมนี้สร้างยังไง เห็นไหมครับ ไม่ยากแค่ไม่กี่บรรทัดเอง 20 กว่าบรรทัดเอง มีอะไรบ้าง ในนี้ก็จะมี trying password for เหมือนที่เราเห็นเมื่อกี้ใช่ไหมครับ แล้วผมก็จะรับค่าเข้าไปอยู่ในที่string แบบนี้นะครับ ก็คือ str ชื่อย่อมันนี่แหละ แล้วก็ how speed you want ผมก็จะรับค่าเข้ามาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็บอกว่า hacking password เห็นไหมครับ มันกำลังแฮกอยู่ แล้วตรงนี้คืออะไรทำไมมี while ตั้ง 2 อัน เห็นไหม อันนี้ body loop ของมัน แล้วก็ใน while ตรงเนี้ยก็ยังมี while ตรงนี้อีก แล้ว clock อะไร start คืออะไร speed คูณ clock per second คืออะไร โอเคครับ ถ้าคุณไม่เข้าใจไม่เป็นไรครับ ตอนนี้คุณรู้ตัวไหม คุณกำลังอยู่กับติวเตอร์ผู้น่ารักคนหนึ่ง <laughs> ผมสัญญาว่าวิดีโอนี้ถ้าผมไม่สามารถทำให้คุณเข้าใจได้ ผมจะไม่เดินในเวลานั่ง และผมก็จะไม่นั่งในเวลาเดิน เอาละครับ ก่อนอื่นเพื่อให้ทำให้ทุกอย่างง่ายที่สุด ผมจะกด Ctrl A แล้วก็ delete มันไปซะ เห็นไหมครับ เราจะมาเริ่มกันตั้งแต่ตอน scratch เลยนะครับ ก่อนอื่นเราก็จะมา include กันมานะครับ io stream แล้วก็ using namespace std int main main ของเราก็จะมี return 0 ตรงนี้นะครับ จากนั้นเราก็มาบอก user ก่อนเลยบอกว่า นี่ครับ enter password ใช่ไหมครับ enter password ตรงนี้นะครับ เอาละครับ แล้วเราก็จะรับค่าเข้ามาใช่ไหมเป็น เมื่อกี้ผมใช้เป็น get line ใช่ไหม แต่ตรงนี้ผมจะใช้เป็น cin แบบนี้ก็ได้ หรือจะใช้เป็น get line ก็ได้ครับถ้าสมมติว่าใช้เป็น get line ก็ได้อะแบบนี้ครับ get line str ใช่ไหมครับ แล้วก็ไซส์ของมันให้ 30 ก็พอ แล้ว str ของเราอยู่ตรงไหนนะครับ ก็อยู่ตรงนี้เลย ตรงนี้ผมจะไม่อธิบายมากนะครับ เพราะว่าเรารู้แล้วว่าแต่ละอันนี้คืออะไรนะครับ แค่นี้นะครับ จากนั้นเราก็จะมารับ เราใส่ password เสร็จแล้วใช่ไหม แล้วก็บอกว่า how much speed do you want แบบนี้ใช่ไหมครับ ก็คือ speed นี่นะครับ speed โอเค speed ก็คือตรงนี้ผมก็จะทำแบบนี้นะครับ แล้วก็จะรับค่าขึ้นมาเป็น speed speed ผมจะตั้งค่าให้มันเป็น float type เพราะว่าเราสามารถใส่ 0.5 ได้ใช่ไหม เราสามารถใส่ 1 วินาทีได้ เราสามารถใส่ 1.5 วินาทีได้ ดังนั้นถ้าเราใช้เป็น int speed เราก็ไม่สามารถใช้ทศนิยมได้ ดังนั้นจาก int ผมก็จะเปลี่ยนให้เป็น float ซะ นี่นะครับทำไมต้องใช้ float ใช้ double ได้ไหม ใช้ double ก็ได้ แต่ว่า double มันใช้พื้นที่มากกว่า float แล้วในที่นี้เราไม่จำเป็นจะต้องใช้ความยาวขนาดนั้นไง ดังนั้นเราใช้ float ก็คือค่า basic ที่สุดนะครับ เรารับมาใน speed เรียบร้อยแล้ว จากนั้นเรามาดูว่าเราจะเริ่มต้นยังไงต่อแบบนี้นะครับ ก็คือพอเรารับ speed มาเสร็จ เราก็จะบอกเขาว่าเนี่ยกำลัง hack อยู่นะเขาบอกว่า hacking แบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจะให้ print ไอตัวนี้ออกมาว่าที่เรา password ที่เราใส่มาเนี่ยให้มัน print ออกมา ก่อนอื่นเราก็จะต้องมี while loop ก่อนนี่นะครับ while loop ในขณะที่ string i เนี่ยนะครับไม่เท่ากับ null ก็คือตัว slash 0เนี่ยครับหรือว่าคุณจะใส่แบบนี้ก็ได้นะครับ ถ้าคุณไม่ใส่ null คุณจะใส่แบบนี้ก็ได้ แบบนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าในที่นี้เพื่อให้มันโปรแกรมนี้อ่านง่าย ผมจะใส่เป็นแบบนี้นะครับ ก็คือ null แล้ว i นี้คืออะไร i เรายังไม่ได้ declare เลย โอเคครับ declare ตรงนี้ก็ได้ไม่มีปัญหานะครับ int i เท่ากับ 0 เห็นไหมครับ โอเค ตอนนี้ทุกอย่างพร้อมละ จากนั้นผมก็จะมี loop ของมัน เห็นไหม ผมก็จะสร้าง open แล้วก็ close bracket ตรงนี้ โอเค ในขณะที่ string i ไม่เท่ากับ null ดังนั้นก็จะ print ตัวนี้ออกมา print string i นะครับ print string i แล้วก็ก่อนจะจบตรงนี้อย่าลืม i plus plus นะครับ ดังนั้นผมก็จะใส่ i plus plus ตรงนี้ไว้ซะ เห็นไหมครับ ก็คือตรงนี้เราก็จะมาใส่โค้ดของเรา ตรงนี้ก็คือตัว print ตัวนี้เสร็จ print i เสร็จ จากนั้นก็จะ print ช่องว่างอันนึง แต่ในช่องว่างเนี่ยคุณใส่ backslash a เข้าไปด้วย เพราะว่ามันจะแสดง มันจะ print เสียงปี๊บออกมาแล้วครับ ก็คือทุกครั้งที่มันปริ้นหนึ่งตัวอักษรมันก็จะดังตืดอีกหนึ่งตัวอักษรก็จะดังตืดนะครับ เมื่อกี้คุณอาจจะไม่ได้ยิน เพราะว่าเสียงลำโพงอาจจะไม่เข้าไมค์นะครับ แต่ว่าถ้าเป็น system ของคุณเองคุณจะได้ยินเสียงปี๊บนะครับ จากนั้นพอมันปริ้นออกมาเสร็จแล้ว แต่ว่ามันไม่ได้ปริ้นพรึบเดียวหมดเลยใช่ไหมมันมีรออยู่ใช่ไหมมันรออยู่ 1 วินาทีใช่หรือเปล่าหรือว่ารอ 0.5 วินาที อย่างที่เรากำหนดไว้ใน speed ตรงนี้นะครับ โอเคแล้วครับ main point ของโปรแกรมนี้ก็อยู่ตรงนี้แหละครับว่าเราจะมาเริ่มการรอเวลาได้ยังไง หมายถึงว่าเว้นช่วงการปริ้นตัวอักษรได้ยังไงแบบนี้นะครับ ก่อนอื่น คุณจะต้องเข้าใจว่า System ของเราเนี่ยมันมีเวลาอยู่นะครับ แล้วถ้าเราต้องการจะเก็บค่าเวลาณปัจจุบันในขณะนี้ของเครื่องคอมพิวเตอร์ของคุณ หรือว่าของที่เรากำลังใช้อยู่นี้ เราจะต้องทำยังไงนี่ครับ เราต้องใช้ฟังก์ชันตัวนี้นะครับ clock clock แล้วก็เปิดแล้วก็ปิด parenthesis ไอตัวนี้นะครับมันจะ return เวลาปัจจุบันให้เรา คุณจะเห็นว่าฟังก์ชัน พอผมพูดถึงฟังก์ชัน ผมมักจะแนะนำเสมอว่า main ก็คือฟังก์ชัน เห็นไหมครับ เอาฟังก์ชันตรงนี้มันเป็นชนิด int ใช่ไหมครับ ในเมื่อมันเป็นชนิด int มันก็จะ return int type เห็นไหมครับ มันก็จะ return 0 ถ้าสมมุติผมจะคอมเมนต์ตรงนี้ก่อนนะครับ ผมจะคอมเมนต์ตรงนี้ทั้งหมด คือโค้ดของเรายังไม่เสร็จไงนะครับ ผมก็จะพิมพ์อะไรก็ได้ออกมาสมมติว่า testing แบบนี้นะครับ ถ้าสมมติว่าผม return 0 แบบนี้ใช่ไหม มันก็จะ return เป็นค่า int ใช่ไหมครับ ผมจะลองรันดู เห็นไหมครับ มันบอกว่า testing process return 0 เห็นไหมครับ 0 into 0 สมมติว่าตรงนี้ผมเป็น1.898 แบบนี้ใช่ไหมครับ ผม return 1.898 มันจะ return 1.898 ไม่ได้ เพราะว่าอันนี้มันเป็น int ไง มันก็จะต้อง return 1 นะครับ ถ้าผมลองรันดู มันก็จะ return เห็นไหมครับ 1 return 1 เห็นไหมครับ ถ้าตรงนี้ของผมเป็น 12 แบบนี้ใช่ไหม มันก็จะ return 12 เห็นไหมครับ มันก็จะ return 12 อันนี้ก็คือเลขฐาน 16 นะครับ x c 0x แล้วก็ c c ก็คือ 12 a b c เห็นไหมครับ a ก็คือ 10 11 12 เห็นไหมครับ แค่นี้นะครับ เอาละครับ ในที่นี้ก็เหมือนกัน ในตรงเนี้ยไอ้ clock เนี่ย มันจะเป็น return เวลาที่ใน system ของคุณในปัจจุบัน แต่ว่ามันจะ return เป็นค่า int หรือไม่ int หรือไม่ ไม่ใช่ หรือว่ามันจะ return เป็นค่า float หรือเปล่า ก็ไม่ถูกเหมือนกัน มันแล้วแต่ครับ จริง ๆ แล้วเนี่ย จะว่าถูกก็ถูก จะว่าผิดก็ผิด ที่ว่าถูกก็เพราะว่าคุณได้รู้แล้วว่าไอ้ fundamental type เนี่ย เรามี int กับ float ใช่ไหมครับ แล้ว int ก็จะมีแยกย่อยเป็น int long int unsigned int long long อะไรก็ว่ากันไปอย่างที่เราได้เรียนมาแล้ว แล้วก็ float ก็จะมีแยกย่อยกันมาอีกเยอะแยะคุณเข้าใจ แต่ว่า clock เนี่ย มันมีชนิดspecial ของมันอยู่ที่ return ของมัน ซึ่งมันจะ return เป็นแทนที่จะเป็น int ใช่ไหมครับ มันไม่ใช่ แต่มันเป็น clock แบบนี้ครับ clock t อันนี้ก็คือเป็นชนิดเก็บข้อมูลชนิดหนึ่ง ซึ่งสามารถเก็บข้อมูลที่ return มาจากฟังก์ชัน clock ได้แบบนี้นะครับ ดังนั้นอย่างสมมุติว่าถ้าสมมุติว่าผมมี int ใช่ไหมครับ int x x เท่ากับ 10 ตรงนี้หมายความว่าตรงนี้มัน return ค่า integer ซึ่งก็คือ 10 ให้เท่ากับ x นะครับ แล้วก็ x เป็นชนิด int ดังนั้นผมก็จะมีชนิดของมันก็คือ int ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือ clock t ชนิดตรงนี้เท่ากับ start แบบนี้ครับ start เท่ากับเห็นไหมครับ ตรงนี้ก็คือ variable มัน ตรงนี้ก็คือ variable มัน เท่ากับ เท่ากับ เท่ากับอะไรล่ะ เท่ากับ clock ฟังก์ชัน clock ซึ่งจะเป็นเวลาใน system ในปัจจุบันตรงนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้ไม่ใช้ผมก็จะลบออกซะ แต่ว่าคุณจะทำแบบนี้ไม่ได้ เพราะว่า compiler ไม่รู้ว่า clock t คืออะไร แล้ว clock function อยู่ตรงไหนแบบนี้ครับ ถ้าคุณคือทั้งหมดเนี้ยเขาทำไว้แล้วในที่ c time คุณก็แค่ include มันเข้ามา c time แค่นี้นะครับ ไอ c time เนี่ย มันก็จะมีตัวแปรตัวนี้อยู่ clock t แล้วก็ฟังก์ชัน clock ตรงนี้นะครับ โอเค เมื่อเราได้ตรงนี้แล้ว เราก็จะ โอเคครับ เมื่อเราได้ตรงนี้แล้ว พอ print เสร็จเราก็จะเก็บเวลาในปัจจุบันตรงนี้ โอเค แล้วจากนั้นในขณะที่นี่นะครับ while ในขณะที่เวลาในปัจจุบันก็คือ clock แบบนี้ครับ เวลาในปัจจุบันลบกับเวลาที่เราเก็บไว้ตอนนี้ก็คือเวลาที่เราเก็บมาไว้เมื่อกี้นี้นะครับ ก็คือ start start เหมือนนี้ครับ start นะครับ start น้อยกว่า speed เห็นไหมครับ speed ของเราคืออะไร speed ของเราอยู่ตรงนี้ไงก็คือว่าจะใช้เวลาในการแฮ็กเท่าไหร่ต่อตัวอักษรใช่ไหมครับ ตรงนี้ก็คือ speed ซึ่งเรามันเป็นค่า float สมมติว่าคุณใส่ 0.5 speed มันก็คือ 0.5 วินาทีต่อตัวอักษรอย่างที่คุณเห็นมาแล้วตอน opening ของวิดีโอนี้นะครับ ในที่นี้มันก็คือ speed speed คูณ clock per second clock per sec เห็นไหมครับ ข้างล่างนี้มันแสดงให้เราแล้วก็แค่นี้นะครับ clock per second ตรงนี้หมายความว่าอะไร ผมจะอธิบายง่ายๆเลยนะครับ ก็คือว่าลืม speed ไปก่อนนะครับ เฉพาะ clock per second เนี่ย มันจะเป็น1 unit ที่เท่ากับ 1 วินาที สมมุติว่าคอมพิวเตอร์ของคุณเนี่ยเป็น IBM นะ แล้วก็คอมพิวเตอร์ของผมเนี่ยเป็นของอะไรดีอะ Microsoft ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้เอาละครับ สมมุติว่าเอาต่าง system กันเนี่ย มันก็จะต่างการทำงานกัน บางครั้งไอ้ฟังก์ชันเนี้ย clock เนี่ย มันก็อาจจะ return เป็น long int type ของมันเนี่ย ตรงนี้ผมบอกว่า type ของมันเป็น clock t ใช่ไหมครับ จริงๆ แล้วเนี่ย clock t เนี่ย มันเป็น alias name ของ fundamental type อีกอย่างหนึ่ง ซึ่งก็คือ Alias name รู้สึกว่าผมได้พูดไปแล้วใน reference นะครับ อย่างสมมุติว่าอาหารของลิง คนไทยเรียกว่ากล้วย ฝรั่งเรียกว่า banana นะครับ เราอาจจะพูดว่า banana เนี่ยคือ alias name ของกล้วยก็ได้ หรือว่าฝรั่งในมุมมองของฝรั่ง ฝรั่งเขาก็จะคิดว่ากล้วยเนี่ยก็คือ alias name ของ banana นะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกัน clock t ก็คือ alias name ของ fundamental type ซึ่งเราไม่รู้ว่า system แต่ละเครื่องเนี่ยมันจัดการกับ ค่าที่ return ของฟังก์ชัน clock ตรงนี้ได้ยังไง สมมติว่าเครื่องของผมเนี่ยมันเก็บเป็นlong int แล้วเครื่องของคุณเก็บเป็น long long อะไรแบบนี้นะครับ คือเราไม่จำเป็นจะต้องรู้และเราไม่ต้องสนใจก็ได้ว่าค่ามันอะต่าง system เนี่ยมันจะ return ยังไง เมื่อใดก็ตามที่เราใช้ clock t เนี่ยมันจะทำงานได้ถึงต่าง system กันมันก็จะทำงานได้เพราะว่า clock t เนี่ยมันจะ convert เป็น fundamental type อัตโนมัตินะครับ ดังนั้นตรงนี้ clock per second เนี่ยมันก็คือจะเอาเวลา 1 วินาที 1 วินาที ซึ่งแต่ละเครื่องอาจจะคิดไม่เหมือนกัน บางเครื่องอาจจะคิด 1 วินาทีอาจจะคิดเป็น 1,000 1 วิเท่ากับ 1,000 unit แล้วก็บางเครื่องอาจจะคิดว่า 1 วิเท่ากับ 100 unit บางเครื่องอาจจะคิดว่า 1 วิเท่ากับ 3,000 unit เท่ากับ 1 วิอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ในที่นี้ถ้าเราต้องการให้มันเป็น standard เราก็ใช้แค่ว่า clock per second นะครับ clock per second คูณ speed ซึ่งในที่นี้ถ้าสมมติว่าผมคูณ 1 ดังนั้นมันก็จะให้ค่า 1 สมมุติว่า clock per second ของผมเนี่ย สมมติว่ามันเป็น 3,000 ใช่ไหม 3,000 คูณ 1 ก็จะเท่ากับ 3,000 ใช่ไหมครับ ดังนั้น clock เวลาในปัจจุบัน clock ลบ start มันจะถ้าสมมุติว่ามันห่างกัน 1 วิ ตรงนี้มันก็จะห่างกัน 3,000 ใช่ไหมครับ ดังนั้น 3,000 น้อยกว่า 3,000 ในขณะที่ 3,000 น้อยกว่า 3,000 เนี่ย มันก็จะรันไปเรื่อยจนกว่าว่า อันเนี้ยมันลบกัน สมมุติอันนี้คือวินาทีที่ 2 ใช่ไหมครับ ก็คือ 6,000 6,000 ลบ 3,000 ก็เหลือ 3,000 3,000 3,000 น้อยกว่า 1 คูณ 3,000 3,000 ก็คือ 3,000 น้อยกว่า 3,000 ใช่ไหม ก็คือแบบนี้นะครับ 3,000 น้อยกว่า 3,000 ใช่ไหม ซึ่งคำตอบก็คือผิดนะครับ ผิดตรงนี้ก็จะออกการทำงาน ในเมื่อออกการทำงานแล้วเราก็จะ execute บรรทัดตัวถัดไป แต่ว่าไอตัวถัดไปเนี่ย เราไม่ต้องการให้มันมาตรงนี้ไง เราต้องการให้มันอยู่ตรงนี้ก่อน ดังนั้น ตรงนี้ก็จะเป็นบล็อกว่างของเรา ซึ่งก็คือแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นบล็อกว่างซึ่งไม่มีอะไรเลยแบบนี้ครับผมจะลบก่อน ซึ่งไม่มีอะไรเลยแล้วผมก็จะใส่ end ด้วย semicolon มันนะครับ ผมจะลบตรงนี้ออกก่อน ลบตรงนี้ก็ได้ แล้วมาใส่ semicolon ตรงนี้ก็ได้ ไม่มีปัญหานะครับ โอเคครับ แล้วผมก็จะลบตรงนี้ออกไปซะ เห็นไหมครับว่าผมมี semicolon อยู่ตรงนี้ ซึ่ง loop นี้ไม่ทำอะไรก็แค่ลบ เรามาดูว่าไอ้ logic ของตัวนี้อีกนิดนึง ผมจะอธิบายง่ายๆก็คือเนี่ยครับ สมมติว่านี้เวลาในปัจจุบันนะครับ ก็คือ x ใช่ไหมครับ ก็คือที่เราได้มาในที่นี้ก็คือนี่นะครับ start โอเค X ของเราก็คือ start เนี่ยนะครับ ผมจะ คอมเมนต์มันตรงนี้ซะ ตรงนี้ก็คือ start นะครับ โอเค จากนั้นพอเราเข้าไปสู่ while loop เรียบร้อยแล้ว ตรงนี้ก็คือตัวนี้ในเวลา system ในปัจจุบันที่โปรแกรมรันมาถึงตรงนี้ ถูกไหมครับ โปรแกรมรันมาถึงตรงนี้ โอเค มันเก็บเวลาปัจจุบันไว้ที่ start ซึ่งก็คือมันเก็บไว้ตรงนี้ ในเมื่อโปรแกรมรันมาถึงตรงนี้ while loop clock มันเจอ clock function อีกละ ซึ่งก็คือเวลาในปัจจุบัน ถูกไหมครับ เวลาในปัจจุบันซึ่งคนละเรื่องกับอันนี้แล้วไง มันเปลี่ยนไปแล้วไง ถ้าอันนี้ลบเวลาอันนี้ก็หมายความว่าก็คือตัวนี้ใช่ไหมครับ บวกไป 1 วินาที ลบกับตรงนี้มันก็คือได้ 1 ถูกไหมครับ 1 ก็คือน้อยกว่า ค่าที่เราตั้งไว้ก็คือ speed คูณ clock per second แบบนี้ครับ คุณเข้าใจนะครับ ผมเข้าใจ คุณเข้าใจ ดังนั้นไอ้ while loop ตัวเนี้ยบรรทัดตัวเนี้ยก็คือเป็นบรรทัดที่กำหนดความเร็วในการแสดงผลของอักษรแต่ละตัวถูกนะครับ พอมันแสดงผลเสร็จแล้วก็ทำ increment มันซักก็คือ i plus plus ในแสดงผลตัวถัดไปนะครับ แค่นี้ครับโปรแกรมของเราก็จะเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้ testing เราไม่เอานะครับ เราเปลี่ยนไป ก็บอกว่า hacking is done แบบนี้นะครับ แล้วก็ขึ้นบรรทัดใหม่ซะ แล้วตรงนี้คุณสังเกตดูว่าใน1 while loop เนี่ย ผมมี while loop ซ้อนข้างใน while loop นะครับวิดีโอนี้ก็ถือว่าฝึกปฏิบัติไปซึ่งง่ายๆนะครับ เอาละครับผมก็จะลองรันดูโปรแกรมนี้ให้ไม่มีอะไรผิดพลาดก็น่าจะรันถูกต้อง ผมกดรันนะครับ โอเค ไม่มีอะไรผิดพลาด enter password ผมสมมุติว่าผมใส่เป็น mhacom หมายความแบบนี้ครับ ผมกด enter เข้าไป speed เอาเท่าไหร่ล่ะ สมมติว่าเป็น 0.2 ผมจะกด enter เข้าไป มันก็จะตึ๊ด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 เห็นไหมครับ ก็ hacking is done นะครับ ผมปิดตรงนี้ ตัวนี้ก็ขึ้น slash n มันซะนะครับ ผมจะลองรันดูอีกที แล้วบอกว่า enter password ผมจะบอกว่า goodbye bye goodbye แบบนี้ครับ ก็จะกด enter เข้าไป 0.4 แบบนี้ครับ ก็ goodbye นะครับ แล้วสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ